แม่มันลุก แม่มันลุก แม่มันไม่อยากจะลุกก็ต้องให้ลุกเพราะต้องการให้แม่มันไขมันสลาย ลูกแฝด3 คนแฝดคนละฝา ใครตัวเตี้ยสุด ยอมรับว่าใครตัวเตี้ย ดูนะ การเข้าด้านข้างเข้าได้สูงสุด5 คน เกินนั้นโดดยากโดดไม่ได้ การเข้า5 คนคนแรกสุดใครที่ตัวเตี้ยสุดเขาจะให้อยู่หน้าสุด ยืนเต้นท่าก่อนหน้าสุด หน้าเลย ส่วนใครที่สูงที่สุดให้อยู่ตรงกลาง ลูกคนโตอยู่ตรงกลาง ส่วนคนที่สูงรองมาอยู่ท้าย แม่มันเข้ามาประกบ ติดอันหน้า ครอบครัวอุ่นดีมาก แบบนี้จะโดนได้เห็นไหม5 คน
โอ้แต่คน
ทำไมคนแรกเข้ามาใครเตี้ยสุดอยู่หน้าเนื่องจากว่าเชือกมุมหนุนและมุม slope ของเชือก เชือกจะลงมาต่ำถ้าให้คนหน้าสุดตัวสูงมันจะชนหัวเพราะนั้นใครที่เข้าหน้าสุดต้องเป็นคนตัวเล็กส่วนคนที่สูงสุดให้อยู่ตรงกลางเนื่องจากว่าเชือกเวลาลอยสูงสุด มันจะเป็นความสูงของเชือกที่สูงสุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นให้คนที่ตัวสูงเข้าตรงกลาง
สูงสุด
ส่วนคนที่สูง
อยู่แล้ว
รองลงไปข้างหลังเนื่องจากว่าเวลาเหวี่ยงแขนจะไปข้างหลังอยู่แล้วจะเผื่อ เพราะฉะนั้นการโดดแบบด้านข้างจะเข้าได้สูงสุด5 คน และ5 คนที่แพงท่าได้ตั้งเยอะเช่นเคลื่อนที่ไปหน้าไปซ้ายไปขวาหรือคนหน้าอาจจะหันหน้าหันหลังคนนี้อาจจะคล้องแขน หรือคนด้านข้างก็อาจจะหมุนข้างกลางคนข้างหลังก็อาจจะตรงกลางอาจจะคล้องแขนเกาะเอวเกาะบ่า หรือหันหน้าสลับกันหันหน้าสลับอย่างนี้ก็ได้คล้องแขน
แม่ไม่รับอ่ะ
หันหน้าสลับกันคนกลางหันหน้าไปด้านโน้นอย่างนี้ก็ได้โดดได้ทุกท่า
มาไง แม่มาส่ง
คนเหวี่ยงก็เหวี่ยงไปแล้วคนเหวี่ยงก็มีหน้าที่จะเปลี่ยนทิศทางของตัวเอง
ให้พรไปให้ฟิล์มไปส่ง ฮัลโหล
หรือจะเหวี่ยงหลอกก็ได้เหวี่ยงหลอกถ้าติดบอยก็หลอกให้ลูกกระโดดไปก่อน
แม่ อยู่ไหนอ่ะ
เสร็จแล้วก็เข้าไปให้ความอุ่นแก่ลูก
ชิว
ไปได้หมด
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นโดดแบบนี้โดดได้สูงสุด 5 คน
เออแม่ เดี๋ยวสักแหม15 นาทีมาหับกำเด้อ
เพราะฉะนั้นเวลาให้สอบทีม5 คน หนึ่งเชือกต้องเลือกให้สูง
ครับผม
ประมาณระดับไหล่2ทีมเวิร์ก
ครับผมครับผม
คนเหวี่ยงต้องให้ความสูงใกล้เคียงกัน
โอ้แม่คิว
ใครที่ตัวเตี้ยสุดให้อยู่หน้าสุดคนที่สูงสุดอยู่ตรงกลาง
เปิ้งอะบ่หับ
คนสูงลงมาอยู่ริม แบบนี้พลิกแพลงท่าได้ตั้งเกือบ10 กว่าท่า แบบนี้10 กว่าท่าเลย5 คน ทั้งหมดจัดทีม5 คน